มื้อนี้สิพาเข้าสวนพี่น้อง มาดูนี่ผักชี <laughs> ผักชีที่หว่านไว้ พอกินแล้วพี่น้องจ้าพอกินแล้ว มาเด้อผู้ใดสิเอาไปแกง ไปต้มไปแกงใส่อ่อมใส่กินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วก็ได้นะคะ นี่คือผักชีสอยผักชีลาว หว่านใส่ท่อปูนท่อซีเมนต์นะคะนี่ หว่านไปหว่านไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยพอได้กินเนาะพี่น้องจ้า พอได้เก็บกินพอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ นี่ พอเก็บแล้วพี่น้องพอเก็บแล้ว กำลังอ่อนพอดีกินเลย อืม กำลังพอดีกินพี่น้อง หดน้ำเพิ่น <laughs> หดน้ำเพิ่นมื้อเช้านี้ นี่ หันมาทางนี้บ้าง คู่กันนะคะ นี่คือผักชีหอมหรือผักชีจีนนะคะนี่ ผักชีหอมหรือผักชีจีน บางคนเพิ่นก็เอาเอิ้นหอมเหือด บางคนก็เอิ้นหอมเหือด <laughs> หว่านเพิ่นไว้ มดขึ้นเจาะเพิ่นเพิ่นตายลงไปเกือบเบิด ที่เห็นห่างๆนี่ก็คือมดเจาะ มดเจาะเพิ่นเพิ่นตายลงเกือบหมดพี่น้อง แต่ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่เนาะ ยังมีห้อยเนี่ยยังมีแนวมากินอยู่ตอนนี้นี่ อีหยังมากิน ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่ตอนนี้ก็เป็นบะเขือเทศนะคะที่ เอามาหว่านใส่กันเพิ่นเกิด เกิดแล้วก็ถอนออกไปแล้วก็ไปปลูก นี่เห็นบ่ ตัวนั้นก็คือมะเขือเทศ ที่ปลูกไว้นะคะมะเขือเทศกำลังงามเลยพี่น้อง นั่น เดี๋ยวจะหาหลักมาสักเพิ่น หาหลักหาไม้มาสัก เอามาเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ว่าเพิ่นอยู่ขอบนอกก็เลยบ่เอาเพิ่นออกจะเอาเพิ่นไว้ค่านี่เลยเอาไปเพิ่นไว้อยู่กับนี่แล้วก็จะเอาไม้มา เฮ็ด หลักให้เพิ่นนะคะ เอาไม้มาเฮ็ดหลักให้เพิ่นให้เพิ่นเฟื่อขึ้น กำลังงามเลยพี่น้องกำลังพอดีกินเลยซ้ำนี่แต่ก็ ผักหอมตัวนี้ก็กำลัง กำลังใหญ่กำลังงาม แต่ก็ถอนกินได้แล้วนะคะนี่ ถอนกินได้แล้ว หันมาทางนี้ <laughs> หันมาหาผักชีตัวนี้คือเก่า เพิ่นจะมีต้นบักฮุงอยู่นำพี่น้อง นี่มีต้นบักฮุงอยู่นำนะคะ ปลูกใส่ท่อไว้ ปลูกเพิ่นใส่ท่อไว้นะคะนี่ หันมาทางนี้ นี่ก็เป็นต้นมะเขือเทศที่เอาออกมาปลูกไว้คือกัน แล้วก็นี่ก็คือต้นอาบิว <laughs> ต้นหมากอาบิวเพิ่นว่าพี่น้องจ้านี่มีผู้ใดฮู้จักบ่หมากอาบิว ปลูกใส่ท่อเอ้ยปลูกไว้ข้างๆกันนะคะ เอามะเขือเทศใส่ส่วนท่อตัวนั้นก็จะเป็นผัก ผักกำลังกำลังลง เป็นผักที่ที่น้องอันส่งในมาให้นะคะนั่น กำลังงามเลยกำลังใส่ ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่นเอาปุ๋ยคอกมาปกเพิ่นนะคะ กำลังงามกำลังเขียวขึ้น เป็นผักที่น้องอันเพิ่น เอาเม็ดส่งมาให้นะคะนั่น ก็รอเบิ่งตอนเพิ่นงามขึ้นเนาะพี่น้อง รอเบิ่งตอนเพิ่นงามนะคะ กลับมาดูมะเขือเทศแล้วก็ต้นอบิว ต้นนี้เป็นมะเขือ เป็นมะเขือยาว มะเขือยาวม่วงนะคะนี่เพิ่นกำลังออกดอก กำลังกำลังจะเป็นหน่วย <laughs> มะเขือ ยาวกำลังจะเป็นหน่วย นี่ สวย ปลูกไม้ก็มีพี่น้อง ปลูกไม้ ต้นนั้นก็จะปลูกไม้ มี มี มีต้นไม้แซมลงมานำนะคะ นั่นมีต้นไม้แซมมานำ ส่วนมะเขือต้นนั้นเป็นมะเขือลาย เป็นหน่วยลายๆคล้ายๆกันกับมะเขือคืน หลุมนี้เป็นพริก เป็นพริกที่ปลูกใหม่ แล้วก็มีมะเขือเทศอยู่นำนะคะ <coughs> นี่ ตัวนี้เป็นฟักทองหรือบักอึ <laughs> ตัวนี้เป็นฟักทองนะคะ ฟักทอง เพิ่นก็เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มงามแล้ว ดอกเพิ่นกำลัง กำลังหลายเลยดอกนี่ เห็นบ่ เห็นดอกเพิ่นบ่เนี่ย อืม กำลังเริ่มมีดอก กำลังเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว ต้องเด็ดยอดเพิ่นออก เด็ดยอดเพิ่นออก เพิ่นกำลัง กำลังแทงยอดใหม่หลายเลยพี่น้อง ปลูกรุ่น รุ่นนี้บักฟักทองนี่ปลูกไว้สองหลุม ปลูกไว้สองหลุมนะคะ ฟักทองรุ่นนี้ นี่เห็นบ่ หลังจากเด็ดยอดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ แทงยอดออกมาใหม่ นี่ยอดเพิ่นกำลังงามเลย ตัวนี้ยอดเพิ่นที่ถูกเด็ดไปแล้วนะคะ ตรงนั้นก็แมน ที่เป็นโน่นจุโกอยู่นั่นก็คือเหงามันเผา <laughs> เป็นเหงามันเผาที่เป็นโน่นอยู่หั่น ฟักทอง สวย กำลังงามเลยพี่น้องจ๋า เริ่ม เริ่มจะได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ นี่ <laughs> เริ่มจะได้เก็บผลผลิตแล้ว ก็คงต้องเริ่มหาใหม่มาลงน้ำเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นก็เป็นตะไคร้ แล้วก็มะเขือที่ปลูกใหม่ มะเขือที่ปลูกใหม่นี่ นี่มะเขือที่ปลูกใหม่ นี่ก็ตะตะไคร้ อยู่น้ำจังสีไรพี่น้อง หันมานี่ <laughs> หันมานี่นี่ มานี่ มาเก็บไปตำเจียว เก็บไปตำเจียวพี่น้อง <laughs> พอได้เก็บอยู่ เห็นแต่ว่าก็ได้ เห็นแต่ว่าก็ได้นะคะ นี่ พอได้เก็บตำเจียวอยู่พี่น้องจ้า พอได้เก็บตำเจียวอยู่ เห็นแต่ว่าก็ได้นะคะ นี่ ถึงสิมีบ่หลายก็กินบ่เบิดพี่น้องซ้ำนี่ ถึงจะมีบ่หลายก็กินบ่หมดนะซ้ำนี่นะคะ ตัวนี้เป็นดอกแคพี่น้อง ดอกแคแดงที่ปลูกไว้นะคะ ดอกแคแดงตัวนี้ ปลูกไว้ต้นเดียว ปลูกไว้เพิ่นให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านะคะ แต่ผักหวานป่าก็ <laughs> ถูกทำลายไปแล้ว <laughs> ผักหวานป่าก็ถูกทำลายไปแล้วนะคะ พอได้เก็บกินอยู่พี่น้องจ๋าเป็นดอกดกด้วยนะ มีอยู่ต้นหนึ่ง <laughs> มีดอกแคแดงต้นหนึ่ง แล้วก็มีดอกแคขาวอยู่ต้นหนึ่งนะคะ แต่ดอกแคขาวเพิ่นจะต้นบ่ใหญ่ขนาดนี้ แต่เพิ่นก็ดอกนะ ดอกพอได้เก็บกินทุกมื้ออยู่พี่น้องจ๋า เก็บไปต้มแจ่ว เก็บไปแกงส้ม เก็บไปนึ่งใส่ปลา นะคะ นี่กินสดก็ได้นะพี่น้อง กินสดกินกับตำบักหุ่ง กินสดๆเนี่ย เพิ่นจะมีรสชาติออกหวานๆนะคะ ดอกแคแดง จะแซ่บกว่าดอกแคขาวนะ เว้า เว้านำคนมักดอกว่า <laughs> ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยพี่น้องจ๋าอยู่ในหัวในสวน พอได้เก็บกินนะคะ พอบ่ได้ขอเพิ่นบ่ได้ขอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ เหลือเหลือกินเราก็เก็บไปขายได้สิบบาทหรือยี่สิบบาท ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เอาผลผลิตอยู่ในสวนมาให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นความสุขเป็นความภาคภูมิใจของ ของคนบ้านๆเนาะพี่น้องจ๋า เป็นความสุขเป็นความภาคภูมิใจของคนบ้านๆคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย